วิตเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยดูคดีในตลาดหลักทรัพย์นะครับ ทำเอกสารปลอมนะเป็นพันพันล้านนะ แล้วก็เสร็จแล้วไงศาลจำคุกแปดสิบห้าปี นะครับลดโทษเหลือสี่สิบกว่าปีจำคุกยี่สิบปีติดคุก สองสาม ปีออกมาแล้วครับ ลอยหน้าลอยตานะครับ นะครับออกจากคุกมากลายเป็นคนดีเลยเยอะแยะนะเดี๋ยวผมจะเอามาเห็นว่าในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมีคดีที่เป็นการโกงประชาชนเยอะแยะ ปลอมเอกสารปลอมรายงานการประชุม นะปลอมรายงานการประชุมกรรมการรายงานการประชุมผู้ถือหุ้น นะลูกหนี้ไปกู้เงินธนาคารเป็นพันล้าน ปรากฏไปไงหลักประกันไม่พอครับ ก็เอาบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ซึ่งเป็นบริษัทแม่อย่างเงี้ย นะไปค้ำประกันโดยกรรมการเนี่ยทำรายงานการประชุมเท็จ ไปหลอกลวงผู้ถือหุ้นไปหลอกลวงกรรมการไอ้ไปไปหลอกลวงธนาคารก็คิดว่ามีการค้ำประกันจริงปรากฏถึงเวลาแล้วไปไงเป็นการทำรายงานการประชุมเท็จธนาคารก็ปล่อยกู้ไปเป็นพันล้าน นะครับนะแบบนี้ก็มีความผิดศาลจำคุกกันแปดสิบเก้าสิบปีนะพวกนี้นี่เป็นอันตรายต่อประชาชนหนึ่งไปหลอกธนาคารให้ปล่อยเงินกู้เพราะเอาเอกสาร รายงานการประชุมกรรมการเท็จไปหลอกแล้วก็ แล้วก็ บริษัทในเครือก็ได้เงินไปพันล้านแล้วก็ไม่ใช้หนี้ หลังจากนั้น ไอ้รายงานการประชุมคณะกรรมการเรื่องการค้ำประกันหนี้บุคคลภายนอกในเครือเนี่ย ก็ไม่เอาลงไว้ในงบการเงิน นะครับประชาชนเวลาดูซื้อหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ก็คิดว่าบริษัทนี้กำไรที่ไหนได้ซ่อนหนี้ไว้พันล้าน นะเนี่ยครับ นะผมไม่ได้บอกว่าบริษัทนั้นชื่ออะไรแต่กำลังเล่าให้ฟังว่า มันน่ากลัว หนึ่ง ทำรายงานการประชุมกรรมการซึ่งกรรมการคนอื่นเขาไม่รู้เรื่องเลยทำขึ้นมาแล้วก็เอาเอกสารนี้ไปประกอบว่า นะ เอ่อเอาไปประกอบว่าค้ำประกันหนี้ นะครับบริษัทในเครือธนาคารก็หลงเชื่ออ้าวคิดว่าโอ้โหมีบริษัทในตลาดหลักทรัพย์มาค้ำประกันก็ปล่อยกู้ไปพันล้านถึงเวลาเบี้ยวเอ้าพอจะฟ้องขึ้นมาเอ้ารายงานการประชุมเท็จ ทั้งๆที่เป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์พวกนี้อันตรายกว่าคดีทนายตั้มเยอะ พอหลังจากนั้นก็เวลาทำงบการเงินตอนสิ้นปีก็ไปเอาหนี้ใส่เข้าไปในงบการเงินประชาชนที่ไปซื้อหุ้นบริษัทนี้ซึ่งอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ ก็คิดว่าหุ้นนี้ราคาดีกำไรดีที่ไหนได้ซ่อนหนี้ไว้พันล้านคนพวกนี้ เป็นภัยร้ายแรงศาลเคยจำคุกตั้งแปดสิบห้าปีลดโทษสี่สิบสองปี นะจะจำคุกยี่สิบปีติดคุกไม่กี่ปีก็ออกจากคุกมานะครับ กลายเป็นคนดี เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นไอ้คนพวกนี้น่ากลัวมาก คนที่โกงประชาชนโกงแบงก์โกงอะไรต่างๆน่ากลัวน่ากลัวมากกว่าทนายตั้มทนายตั้มเนี่ยโอ้โหแค่เรื่องบุคคล อ่าคดีดิไอคอนอันนี้ก็ถูกกล่าวหาความเสียหายเยอะ มีประชาชนเนี่ย นะเสียเงินเสียทองเยอะแต่อย่าลืมดิไอคอนยังเป็นแค่ผู้ถูกกล่าวหาแต่ว่าเราดูคดีแบบเนี้ยพวกชักชวนร่วมลงทุนแชร์ลูกโซ่เนี่ยคดีคุณหมอที่ดังๆเนี่ยดูเนี่ยความเสียหายเลยโอ้โหเจ็ดแปดพันล้านพวกนี้น่ากลัวนะ นะอาศัยความอะไรเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงความเป็นหมอบางคนก็อาศัยความเป็นสื่อมวลชน บางคนก็อาศัยความเป็นทนาย นะอาศัยเป็นจบด็อกเตอร์เป็นครูบาอาจารย์เป็นหมอ เป็นเจ้าของโรงพยาบาลบางคนก็อาศัยเป็นดาราพิธีกรเนี่ย เนี่ยนะครับอย่างคดีต่างๆเนี่ยเราดูแล้วเราก็เห็นเนี่ย นะครับว่าคนเหล่านี้เป็นอันตรายต่อสังคมมากกว่าคดีทนายตั้มเยอะทนายตั้มเนี่ยคือการฉ้อโกงส่วนบุคคล นะครับเพราะฉะนั้นเราเวลาติดตามเนี่ยเราดูเนี่ยพวกนี้คืออันตรายซึ่งผมจะรวบรวมมานำเสนอ นะครับนะคนพวกนี้เยอะ นะครับการฉ้อโกงในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยการฉ้อโกงเยอะอย่างคดีดิไอคอนถูกกล่าวหาว่าฉ้อโกงความเสียหายเยอะผู้เสียหาย เก้าพัน รายอย่างเงี้ยแต่เขายังเป็นผู้บริสุทธิ์นะเนี่ยคดีพวกนี้ให้ดูแบบว่าเพราะฉะนั้นอย่าไปหลงเชื่อเรื่องการหลอกลงทุนคดีคุณหมอเนี่ยเจ้าของโรงพยาบาลเนี่ยเราก็คิดว่าเป็นหมอเป็นด็อกเตอร์เป็นอะไรนะเป็นเจ้าของโรงพยาบาลไปชักชวนร่วมลงทุนอะไรต่ออะไรต่างๆเอาสุดท้ายเอากลายเป็นแบบไม่ใช่นะแล้วความเสียหายต้องไม่รู้กี่พันล้าน นะครับ นะเพราะฉะนั้นพวกนี้คือพวกที่อันตราย และคนเหล่านี้เป็นคนที่มีชื่อเสียงเท่านั้นครับมีเงินมีทองแต่รวยแล้ว ก็ยังไปไปหลอกลวงประชาชนเพิ่มขึ้น นะที่เราติดตามข่าวแต่ว่าคดีไหนถ้ายังไม่ตัดสินก็ถือเป็นผู้บริสุทธิ์แต่เห็นไหมความเสียหายประชาชนมันเยอะแชร์ลูกโซ่หลอกลวงประชาชนหลอกลวงในตลาดหลักทรัพย์ นะครับเยอะ นะพี่น้องครับอย่าไปหลงทางหลงเชื่ออะไรต่างพี่เดก็จะเอามาเล่านะครับว่าวิธีการคดโกงของของคนในตลาดหลักทรัพย์คนดังๆอะไรต่างๆนะ นะครับนะ แต่ทุกคดีนะครับถ้าศาลยังไม่ตัดสินก็ถือเป็นผู้บริสุทธิ์เข้ามาแล้วก็ นะกดไลค์กดแชร์นะครับ คดีต่างๆที่ผมเล่ามาเนี่ยก็นะเป็นเรื่องที่เป็นอันตรายต่อสังคมเยอะนะครับเรื่องแชร์ลูกโซ่เรื่องอะไรต่างเนี่ยพวกนี้โกงมหาศาลนะครับหนักเลยฮะ นะครับนะอืมนะครับ นี่ก็ล่าสุดนะครับอืมนะครับเนี่ยคดีของคุณหมอเนี่ยออกหมายจับคุณหมอผู้ก่อตั้งโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง แล้วก็ภรรยาลูกพร้อมพวกฐานฉ้อโกงฟอกเงินหลอกให้ร่วมลงทุนเกี่ยวกับธุรกิจการแพทย์ ก็ไม่ต้องไปเอ่ยชื่อเขา นะครับแต่ว่าเราจะนำมาเล่าสู่กันฟังว่าคนที่มีการศึกษาสูงๆเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นทนายเป็นสื่อมวลชนเป็นหมอเป็นด็อกเตอร์อะไรต่างเนี่ยเป็นเจ้าของโรงพยาบาลเป็นอะไรต่างเนี่ย นะ ถ้าสมมติวันหนึ่งเขาแปลงร่างจากคนดีกลายเป็นคนฉ้อโกงประชาชนนะเป็นเรื่องสมมุตินะ ไปหลอกลวงคนลงทุนคนก็เชื่อเนี่ยแล้วเนี่ยเป็นเป็นหมอเป็นเจ้าของโรงพยาบาลเนี่ย สมมุติว่าเขาไปหลอกร่วมลงทุนเนี่ยธุรกิจการแพทย์นะสมมุตินะเราก็ไม่อยากไปยืนยันเขาจริงเดี๋ยวก็จะฟ้องร้องเอานะครับอย่างนี้ ความเสียหายมันเยอะเพราะเขาดังอยู่แล้วหรือเป็นสื่อเนี่ย จัดรายการทุกวันทุกวันแล้วก็หลอกลวงประชาชนคนก็เชื่อเพราะอะไรเขาพูดเก่งเขาจบมาด้านนี้เขาก็หลอกได้เยอะ นะครับนะหรือเป็นทนายก็เหมือนกัน นะเป็นบุคคลมีชื่อเสียงมีอะไรต่างเนี่ยเขาพูดเก่งพูดดีเขาก็หลอกได้เยอะแต่ว่าถ้าพวกเราเนี่ยฟังรายการพี่เดทุกวันเราจะไม่เชื่อคนง่าย เพราะพี่เดสอนให้ว่าอย่าเชื่อคนง่ายอย่าใจง่ายอย่าโอนง่ายอย่ามักง่าย นะครับถ้าฟังพี่เดทุกวันแล้วเนี่ยมันจะทำให้เห็นว่าอย่าไปเชื่อคนง่าย เนี่ยอย่างคดีเนี่ยดูเดี๋ยวไปหลอกลวงลงทุนเนี่ยโอ้โหและผู้เสียหายในคดีนี้ไอ้เดี๋ยวก่อนผู้ต้องหาในคดีนี้ที่ศาลออกหมายจับเนี่ยคุณหมอเนี่ยอายุแปดสิบหกปี ผู้ต้องหาอายุแปดสิบหกปีเนี่ยจับมาเนี่ยมัน พิจารณาคดีเสร็จเนี่ยก่อนจะพิจารณาคดีเสร็จนี่ตายก่อนหรือเปล่าอายุแปดสิบหกปี นะอยู่ในคุกได้ทั้งได้กี่วันเนี่ยแปดสิบหกปีเนี่ย นะครับออกหมายจับมาจะไปทำอะไรได้ยังไงเนี่ยมันแปดสิบหกแล้วเนี่ย นะครับ เห็นนะเนี่ยดูข่าวนะครับเพราะฉะนั้นนะพี่เดชจะเอามาเวลาเราดูข่าวดูหนังดูละครเราย้อนดูตัวเอง ไม่ใช่ดูข่าวแล้วก็สะใจอย่างเดียว นะเรามีผู้พิพากษาศาลโซเชียลเรียบร้อยแล้ว ใครเป็นผู้เสียหายใครเป็นผู้ต้องหาเราพิพากษาผิดอย่างเดียวเราไม่ต้องฟังใครเราฟังแต่ผู้เสียหายไอ้พวกนี้สะใจไม่เกิดประโยชน์แต่พอมาฟังพี่เดชปุ๊บได้ประโยชน์ลองดูเดี๋ยวโหเนี่ยคนนี้ศาลออกหมายจับคุณหมออายุแปดสิบหกปีติดคุกสักกี่วันน่ะหลายคนเนี่ย นะไปทำเอกสารปลอมทำรายงานการประชุมปลอมนะแล้วไปค้ำประกัน ลูกหนี้ นะครับ ศาลจำคุกแปดสิบห้าปีลดโทษเหลือสี่สิบสองปีศาลจำคุกยี่สิบปี ติดคุกไม่กี่ปีออกมาแล้วเพราะอายุเจ็ดสิบอันนี้แปดสิบหกอ่ะ พี่น้องลองฟังเนี่ยเรานั่งคิดเนี่ยเวลาเราดูข่าวดูอะไรเราย้อนกลับมาดูแปดสิบหกเนี่ยจับมาแล้วมันจะ ยังไงนะ เอาไปติดคุกอ่ะ แปดสิบหก เจ็ดสิบยังปล่อยออกจากคุกแล้วแปดสิบหกนะ ผมดูแล้วก็ การบังคับใช้กฎหมายก็คงจะยากนะครับคนอายุขนาดนี้มันใกล้ตายแล้วนะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟังนะ นะ นะครับนี่ก็เรื่องราวนะครับอืมนะฮะ เนี่ยเนี่ยดูเดี๋ยวน่ากลัวเนี่ยครับดูเนี่ยเนี่ยอายุมากแล้วเนี่ยแต่ละคนเนี่ยฉ้อโกงประชาชนหมายถึงอะไรครับ หมายถึง อ่าแสดงข้อความเป็นเท็จหลอกลวงกับประชาชนเป็นการทั่วไป แต่ถ้าฉ้อโกงธรรมดาก็เฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคลเช่นกรณีของทนายตั้มถูกกล่าวหาว่าช่อโจฉ้อโกงผู้เสียหายลูกความอย่างเงี้ยอันนี้เป็นการฉ้อโกงเฉพาะรายเขาเรียกว่าฉ้อโกงธรรมดาแต่ถ้าเป็นลักษณะของการโฆษณาชวนเชื่อชวนลงทุน ธุรกิจทางการแพทย์เหมือนกับคดีคุณหมอเนี่ย อันนี้คือประกาศเป็นการทั่วไปใครก็ได้เอาเงินมาให้ข้าข้าพร้อมที่จะรับหมดอันนี้ก็เป็นการหลอกลวงเป็นการทั่วไปไม่จำเป็นต้องเป็นคนรู้จักมักจีใครก็ได้ขอให้มีตังค์เถอะ ข้าชอบข้าพร้อมที่จะหลอกลวงเจ้าอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยอันนี้ก็คือพูดให้มันเข้าใจง่ายๆนะครับเข้าใจนะเพราะฉะนั้นอะไรที่มันผลตอบแทนดีอะไรดีก็ต้องระวังโดยเฉพาะคนที่สูงอายุอย่างพี่เดเนี่ยหกสิบกว่าแล้ว เป้าหมายชีวิตก็คือวัด ก็คือเตรียมเผาอ่ะไม่นานก็ตายพี่เดเพราะฉะนั้นพี่เดไม่มีอะไรต้องกลัวสอง ไปโรงพยาบาลรักษาสุขภาพสามพักผ่อน เพราะพี่เดอายุมากแล้วเป็นผู้สูงอายุหกสิบกว่าแล้ว อันต่อไปก็เที่ยว อะไรที่ยังไม่ทำก่อนตายทุกวันนี้ก็ทำก่อนตายอย่างฝรั่งเนี่ยเขาจะย้อนกลับมาดี พอแก่แล้วอะไรแล้วก็จะกลับไปว่าเออสมัยเด็กๆเราใช้ชีวิตยังไงก่อนเราตายย้อนรอยตอนนี้พี่เดก็แค่นั้นจบแล้ว แล้วพี่ดีพี่เดก็มีความคิดเรื่องธรรมะ นะเห็นใครดีก็ยินดีด้วยไม่อิจฉาริษยาไม่ต้องไปอะไรต่างๆนะครับอันนี้ก็คือเรื่องนี้เรื่องสำคัญเลย นะ โอ้โหนะครับเนี่ย นอกจากคุณหมอนะครับที่ถูกออกหมายจับมีผู้ร่วมกระทำความผิดอีกแปดคนรวมเป็นเก้าคน นะครับอ่าโอ้โหอายุเยอะๆนะคนน้อยสุดนี่อะไรอ่ะ อืม นะครับเท่าไหร่เนี่ยอายุสามสิบหกนะอายุเยอะๆกันทั้งเลยนะครับ มีเจ้าที่บริษัทตลาดหลักทรัพย์ก็มี นายหน้าผู้ชักชวนการลงทุนก็มีเนี่ยมันลักษณะเนี่ยดูดิเนี่ยคดีคุณหมอเนี่ยเลขาเลขาคุณหมอก็โดนผู้จัดการคนที่ทำเอกสารสัญญาก็มี คนที่ดูแลการเงินก็มีคนต่างๆเนี่ยทำงานกันเป็นทีมครับเนี่ย นะครับนี่แหละครับดูแล้วมันคดีมัน เนี่ยความเสียหายมันเยอะ นะครับนะเป็นความเสียหายพวกนี้เราจะควรจะนำเสนอบ่อยๆไม่ใช่นำเสนอแต่เรื่องทนายตั้มทนายตั้มหลายๆคนบอกเบื่อแล้วมันสังคมไม่ได้ประโยชน์อะสมัยก่อนก็ลุงพลป้าแตนลุงพลป้าแตนนะครับผมเคยถามบกข่าวเพื่อนผมก็ถามว่าทำไมนำเสนอข่าวลุงพลป้าแตนเพราะอะไรเป็นละคร ทำเป็นตอนๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นเดือนเลยนำเสนอข่าวใช้พื้นที่สื่อเนี่ย นำเสนอข่าวพวกนี้ถามประชาชนได้ประโยชน์อะไรไหมเพราะประชาชนไม่ค่อยดูละครเพราะมาดูข่าวที่เป็นละครสนุกกว่ามันคล้ายๆว่ามันมันใกล้เคียงกับความจริงอาจจะแต่งเติมบ้างเพิ่มตัวละครเข้ามาเรื่อยๆ พอหมดมุกไม่รู้อะไรเล่นก็ไปอ่าสัมภาษณ์คนนั้นสัมภาษณ์คนนี้มันก็จะมีอ่าต่อข่าวไปเรื่อยๆคนชอบ ยอดวิวยอดไลค์ก็เยอะสังเกตเนี่ย นะครับนะสังเกตเนี่ยคนจัดรายการอะไรทางอ่าโซเชียลทางทางทีวีนะ พอพูดถึงเรื่องทนายตั้มเนี่ยแล้วตัวละครเพิ่มเดี๋ยวคนนี้เข้ามาคุณนุคุณแจ็คคุณอะไรต่างนะคนก็อยากจะติดตามเหมือนดูละครเพราะคนไทยชอบละคร ละครเนี่ยมันเรตติ้งดีกว่าข่าวแต่ช่วงหลังๆละครก็ไม่ค่อยดีแล้วมันมันหมดมุกไง ไม่ค่อยมีอะไรมาทำเล่นเพราะนั้นก็เปลี่ยนใหม่ทำข่าวเป็นละคร พอข่าวเป็นละครแล้วความจริงมันก็จะไม่ค่อยมีต้องมโนไปด้วย ทำพินัยกรรมปลอมวางแผนเอา จี พี เอส ไปติดรถ ลอบสังหารพาไปเขื่อนเชี่ยวหลานหลังจากนั้นสังหารเอาศพไปเผาแล้วฮุบสมบัติหมื่นล้านฟังแล้วแม่วู้